นักศึกษาที่เพิ่งสำเร็จการศึกษาและเพิ่งเริ่มต้นชีวิตการทำงาน โดยมากมักขาดภูมิคุ้มกันของการเป็นพนักงานที่ดี อาการขาดภูมิคุ้มกันเหล่านี้จะสังเกตได้จาก หนึ่ง ไม่อดทนต่อความลำบากตรากตรำ สอง ไม่อดทนต่อการตำหนิ พอถูกตำหนิผลงานหรือตำหนิการวางเนื้อวางตัวก็โกรธและพาลจะลาออกเอาง่ายๆ สาม ไม่รู้จักระงับอารมณ์ พอถูกทักท้วงถูกท้าทายในที่ประชุม ก็บันดาลโทสะหรือแสดงอารมณ์ออกมาอย่างไม่ปิดบัง สี่ ไม่รู้จักรอคอย พอเริ่มงานใหม่ก็หมายมั่นปั้นมือจะเอาเงินเดือนสูงๆเอาตำแหน่งสูงๆไม่รู้จักอดทนต่อการเพียรสั่งสมฝีมือและประสบการณ์อาการทั้งสี่ข้อนี้คือลักษณะของมือใหม่หัดทำงาน ซึ่งนิสัยอย่างนี้หากไม่ปรับปรุงตัวให้ดีก็มักจะไปไม่รอด ใครก็ตามที่รู้จักปรับตัว คือผู้ที่จะทำงานอย่างมีความสุขและประสบความสำเร็จในอนาคต คมธรรมประจำวันนี้ก็คือ รู้จักคิด รู้จักจำ รู้จักทำ รู้จักถอย รู้จักคอย รู้จักทน รู้จักปรับ รู้จักรับ และรู้จักให้คือหัวใจของคนที่ประสบความสำเร็จ